โอเคก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพอดอีกแล้วนะอืมวันนี้ผมก็ไม่มีอะไรมาก วันนี้ผมก็จะมาสอนหาตังค์ กี่แบบให้ได้เยอะๆในเกม ดรีมลีก สองพันยี่สิบสอง นะฮะ ก่อนที่จะไปรับชมนะฮะ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ ที่สำคัญอย่าลืมเตะกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผม อันดับแรกเลยนะที่คุณจะหาตังค์ได้ง่ายๆนะหนึ่งคือโฆษณาเนี่ยเห็นไหมฮะไอ้ฟ้าล่างคำว่าฟรีเนี่ยสามสิบบวก อ่า อันนี้ที่ผมแนะนำนะ อย่างเช่นถ้า ถ้าจะดูจริงสมมติผมอยากได้คูลิบารี่อย่างเงี้ย ผมขาดอีกสามสิบ หนึ่งร้อย ยี่สิบ สองร้อย ผมก็ สามารถที่จะไปดูโฆษณาฟรีอันนี้ได้ แต่ถ้าจะ ดูแบบปั้นประมาณแบบจากศูนย์บาทจนถึง สองพัน อย่างเงี้ยผมว่ายากนะ เพราะว่ามัน มันมีระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะครับผมก็มีเวลาจำกัดนะ และอย่างหนึ่งก็ดูนานด้วยนะครับผม อันดับต่อไปครับผม อัพสนามนะฮะ อ่า อันดับนี้คือต้องอัพสนามครับผม ของผมมีความจุ อยู่ที่ แปดหมื่นห้าพัน นะฮะ เขียว เขียวซ้ายด้านบนนะ มันอยู่ ผมมีความจุที่ แปดหมื่นห้าพัน แล้วโบนัสแต่เกมที่ผมจะเล่นในบ้านเนี่ย สมมุติถ้าผมแข่งในบ้านเนี่ย ผมจะได้เงินอย่างน้อย สี่สิบแปด บาทขึ้น คือมันต้องมีร้อยอัพขึ้นแน่นอนนะ ถ้าคุณแบบ อัพสนามเยอะๆอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะก็ เนี่ยนะ คือสำคัญที่สุดคือ อัพสนามเยอะๆครับผม อัพแบบให้ให้มันมีแบบคนดูเข้าสนามเยอะๆ อย่างเงี้ย อัพเยอะๆ อัพเรื่อยๆฮะ คนดูยิ่งเยอะยิ่งดีครับผม เงินยิ่งได้ยิ่งเยอะนะ อันดับต่อไปนะก็ก็ไปเล่นออนไลน์ อ่า เมื่อเราเล่นออนไลน์เสร็จมันก็จะมีโฆษณามาให้นะ เราก็กดดูเพื่อคูณสองได้เลยนะ อืม ของผมก็ไม่ค่อยเล่นออนไลน์ผมเล่นแต่กับบอทผมเล่น <laughs> เออนะผมเล่นแต่กับบอทนะนะก็ แล้วก็อันดับต่อไปก็คือการเล่น เล่นกับบอทเนี่ยแหละแล้วก็ต้องเล่นในบ้านนะ เดี๋ยวผมดูตารางก่อน ต่อไปก็เนี่ยตารางผมเล่นกับท็อตแฮมท็อตแนมฮอสเปอร์นะ เกมนี้ก็จะได้ อืม ก็จะได้เงินเยอะพอสมควรเพราะเราเล่นในบ้านด้วยนะครับผม คืออืมตามนั้นนะ <laughs> อืมซึ่งแต่ก็อืมตามนั้นแหละฮะ ก็ต้องขยันเล่นนิดนึงนะ สำหรับคนที่อืมไม่ใช่สายฟรีแบบเอ้ยเออเป็นสายฟรีก็ต้องขยันเล่นนิดนึงถามว่าเติมได้ไหมก็เติมได้นะ แปดสิบเอ็ด บาทหยุดได้เก้าร้อยเหรียญนะแต่ว่าผมคุ้มไหมไม่รู้เดี๋ยวผมไม่เคยเติม <laughs> ผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยคุ้มนิดๆนะอาจจะคุ้มก็ได้เก้าร้อย แปดสิบเอ็ด บาทก็ได้ สองพัน ก็สามารถซื้อปีตู้เย็นได้เลย เดี๋ยวผมจะลองไปเล่นให้ดูสักหมัดละกันนะคุณผู้ชมฮะ อันนี้ก็คือทีมของผมเอง อืม เปลี่ยนเสื้อก่อน เอาเป็นเสื้อนี้ละกัน เดี๋ยวเราไปเล่นให้ดูครับคุณผู้ชมฮะก่อนอื่นเดี๋ยวลดเสียงก่อนประมาณนี้ น่าจะออก
These two sides are sure to draw a big crowd, and it's no exception today.
โอ้โหเชี่ย หิมะตกด้วยนะคุณผู้ ชม หิมะตก ด้วย
Well, we've just got the team sheets in. Let's see how they'll line up.
ผมอยากรู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมนะถ้าใครรู้ไหมว่าผม
And this is the eleven unveiled by the home team.
คือผมเปลี่ยน ผมเปลี่ยนสตั๊ดในเกมนี้ไม่ได้อะคือแบบคือมันเปลี่ยนได้แค่สีอะเออแต่มันไม่สามารถเปลี่ยนในเกมได้อืม
They're playing three at the front.
ผมไม่รู้เปล่าเนี่ยผมจะแพ้เปล่า
It's a four three three formation.
เพราะบอทสองพันยี่สิบเอ็ดนี่โหดมากเอ้ยสองพันยี่สิบสองโหดมาก อืมถ้าสีแสบตาคุณผู้ชม
So we're underway, and the players really looking forward to this game.
ไปก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็คือมันก็เป็นสไตล์ผมอะเนาะ
Lovely passing here.
ถ้าเล่นแล้วไม่ถูกใจมุมกล้องใครก็ขอโทษนะอันนี้คือมุมกล้องที่ผมถนัดจริงๆนะจ๊ะอืมนะจ๊ะพ่อมึงสิแห่หยอกนะ
Good defending. It's Messi with the ball.
เมสซี่โยนไป
Can he get a shot in?
พี่เอ็มเอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้ไหลมาอาโนอาโนไหลไปปุ๊บ
Now De Bruyne.
ติด
The defender could be in trouble here.
เมสซี่ ยังได้ฮะ อาโนโยนยาวนี่
Cleared upfield.
ยังได้อยู่ฮะ
Silva.
วันไดนี่ฮะคูตินโยอุ้ยยังติดอยู่ฮะโกโลวินฮะต้องใช้สมาธินิดนึงนะฮะโอ้โหพูดผิดแล้วตอนนี้
Golovin. Silva.
มันมันต้องแยกสมาธิจริงๆฮะผม แบบ นึงเล่นก็โอ้โหช้าๆไปถ้าเล่นกากหรืออะไรก็ขออภัยด้วยเด้อ
Lovely passing here. Tchouameni in possession. Oh, a chance now to turn defence into attack.
นี่ฮะก็
Passed well.
เพิ่งเล่นได้แค่ไม่กี่เดือนเองห้าหกเดือน
Here's Martins.
มอร์เทนเอ้ยเชียร์แล้ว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 วันได้
That's nicely played.
วันได้นายต้องอยู่อื ม
Well, they needed to get that one away, and they have. It's Messi with the ball.
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
Their passing has been so accurate.
ปึ๊บเมสซี่ไปแล้วฮะเดบอ ย
Now De Bruyne.
เค วี ดี เค วี ดี ยังไง เค วี ดี ปรับต้องเข้าแล้วเปล่า
Oh, and it's in!
<laughs> โหยิงทีมเก่าเนี่ยคีริยันเอ็มบัปเป้
Couldn't miss from there. A close-range shot, and it's over the line.
นะ ก็ยิงทีมเก่านะเออ ก็ตามนั้นฮะ
The replay will give us a closer look.
เล่นเรื่อยๆฮะไปต่อไปฮะโอเคอันนี้ผมเล่นเป็นตัวอย่างให้นะ อืม
Great goal to put them one nil up here. It's Messi with the ball.
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บไปซ้อนนะเตะออกไป
Good possession.
อาราบาโรนโดอุ้ยยังยังฮะต้องค่อยๆเล่นฮะโรนัลโดโอ้โหชี้หานะ
And it's Ronaldo. Here's Martins.
แต่เขาบอกว่าแบบหิมะนี่สวยมากเลยนะมันเวลาเราสลงสไลด์มันมีรอยด้วยสมจริงขึ้นมา
Mbappe.
ปัง
Gets the shot in.
โอ้โหชี้
That's into the side netting.
หาย
Goal kick.
แม่เฉียด เฉียดไปนิดเดียวฮะเฉียดนิดเดียว
The fans thought it had gone in,
จริงดู
but let's see how close this was to a goal.
ดู ลูกนี้ดู อื้อหือเลี้ยงจี้ไปแล้วบอกอื้อหือ น่าเข้ามาลูกนี้ ทดเวลาไม่รู้กี่นาที แต่ตอนนี้เล่นก่อน อืม วันได้โผล่มาสวย
He's headed the ball forward.
โอ้ติดอีก
Oh, well timed.
อ้าว ชิ บหายแล้ว
And we're into stoppage time.
ยังติด อีก
It's half time and a chance.
โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นโฆษณาของเกมอยู่แล้วนะ อืม ก็จะเป็น Lazada เช่นเคย โอเค เดี๋ยวเราข้ามโฆษณา
For the managers to have their say.
โอเค ลุยต่อฮะ
It's one nil. The losing team have the next forty-five minutes
มา
to turn things around.
ต้องดักได้ ด้วย
Played in field.
เอ็มบัปเป้ โอ้โห โด อุ้ยอุ้ยแหลกไม่เป็นไรฮะโทษทีฮะ
And the team swap possession again.
ถ้าแหลก ถ้าดูแล้วมันขัดหูขัดตาใครก็ขออภัยด้วย
Here's Ronaldo. Good possession.
นี่ฮะมาแล้วฮะ ไปแล้วฮะ อาราบาฮะ เปิด เมสซี่ อื้อหือ ตัวเตี้ยไปโขกไม่ถึง โอ้โห ชิหายละ
Oh, good clearance there.
ว้าว บาเป้ เอ้ย อย่ากักกันดิ
Not a good decision there.
โอ้โห
This could cost his team.
ไม่ทันแล้ว ผมว่าผมเปลี่ยนเอา ฮาแลนด์ลงมาดีกว่า เอาซาร่าแทนเมสซี่นะ
The referee has indicated it's going to be a double substitution today.
อันนี้ก็เปลี่ยนตามใจผมนะ ฮะอืม
Keeper sends it long.
ก็บอกแล้วถ้าขัดหูขัดตาใครก็ ขออภัยด้วย
And that's a throw-in.
เพราะผมเพิ่งเล่นไม่กี่เดือนเอง ผม ผมยอมหนีจากเปสอะ เพื่อ เพื่อ
Alexander Arnold.
เพื่อมาเล่นเกมเนี้ย ผมรู้สึกว่าเปสมันไม่รู้อ่ะ ผมมันเล่นไปแล้วมันเล่น นานๆแล้วมันเบื่อ
Using the width here.
เบื่อไง มีแต่อีเวนต์เดิมๆฮะ
Good ball.
ดูลูกนี้ก่อน โอ้ โห
Coutinho fires one. He's almost celebrating. So unlucky.
ลูกนี้ต้องดูเลยดูฮะ เดี๋ยวนะ เปิดไปปุ๊บ โยนยาปุ๊บ นี่ฮะดูฮะ คูตินโญ่ พักอกสวยแล้ว ยิง เฉียดไปนิดเดียวเอง โอ้โห เฉียดมากฮะ ดูฮะ โอ้โห ใครเห็นก็ว่าเข้า แต่เสียดายที่มันไม่เข้าดิฮะ ตามนี้เลยครับผม โอเค ขอแคปหน้าจอแป๊บนะฮะ เปิดไป ยังฮะ ปึ๊บ ฮาแลนด์ โขกปั๊บ เรียบร้อย
Using the width.
นี่ฮะ โรนัลโด โรนัลโด ยังไง เลี้ยงกลับมา มาแล้วโอ้
Alba. That's a rash challenge there.
ชี้ หายแล้ ว
He looks hurt down there and he's in some pain.
นักเตะผมเข้าโรง พยาบาลเป็นว่าเล่นแล้ว เนี่ยฮะตอนเนี้ย
Now, what can he do from here?
คุณผู้ชมดูนะเว้ย ดูดิ เจ็บ เจ็บ แล้วก็เจ็บ โอ้
The sub is coming on to replace the injured player.
บอทโหโหด จริงๆครับภาคนี้ คุณว่าเข้าไหมฮะ ไอพัดว่าไม่เข้า เฮ้ย
Extraordinary conviction.
เฮ้ย
Oh, an unstoppable shot there.
เข้าเฉย
He gave the goalkeeper no chance as he smashes the free kick.
เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอเซฟไปเลยลูกอย่างนี้ โอ้โห แป๊บนึงนะ ผมดูมุมของ อ่า อเล็กซานเดอร์ โนแป๊บ เนี่ย ใครเห็นเขาว่าเข้า ไอ้ผมก็ว่าไม่น่าเข้านะเว้ยลูกอย่างเงี้ย เออเฉยเลยว่ะ <laughs> ดูคุณผู้ชมปั่นแบบย้อยๆมาแล้วแบบ เข้าเฉยเลย <laughs> ฟุกมากฮะ อืม เลยต่อเดี๋ยวมันจะเสียเวลาคุณผู้ชมนะฮะ
It's two nil.
คลิปนี้นานนิดนึงแต่ผมก็เออจะตัดเหลือสัก
Good distribution. Oh, awful challenge.
ห้านาทีพอ ไม่รู้ถึงเปล่านะ แต่พยายามตัดให้มันสั้นแล้วแบบได้สาระที่สุด หรือบางทีอาจจะไร้สาระก็มีนะ แต่ช่องผมไม่เน้นสาระ เน้นไร้สาระ มากกว่า
Alexander Arnold. Headed on.
ซาร่า
Salah.
ซาร่าเปิดไป จาดอน
Oh, well intercepted.
จาดอนซานโชซื้อมาก็ถามว่าเล่นเข้ามือไหมผมว่าผมก็เล่นเข้ามืออย่างนั้นแต่แบบมันไม่ใช่นักเตะสายยิงว่ะ
Salah. He's cut it back inside.
ถ้าผมเล่นนะนะ มันจะเน้นสร้างสรรค์โอกาสมากกว่าเนี่ย เนี่ยนะ มันจะมันจะเก่งแบบเนี้ยนะ
Oh, he must score.
อันนี้ส่วนตัวผมที่เล่นนะ
Gets in the way of the shot.
อืม โหชิบหายยิงอะไร
Coutinho fires one.
ครับเนี่ย
He should have been on target.
เรามาดูต่อฮะ
The keeper plays it short there.
อ่าฮะ ไหลมา ไหลไหมเนี่ย ชื่ออะไรวะเนี่ย โมนาโกแทบไม่รู้จักเลย
Sends it long.
โอ้โหจุกตรงนี้สวยฮะ ไม่รู้นำหน้าเปล่า
And he's looking, but the assistant's flag is down.
เราจะให้จา ดอนเรายิงนะฮะ ไม่เข้าก็หมานะลูกเนี้ย
Sancho, what a finish. The manager will already be pleased with his efforts for a goal.
ไม่เข้า ก็หมานะลูกอย่างนี้ฮะดูฮะ ฮา แลนด์หลุดเดี่ยวอย่างนี้
Let's hope for more of the same. Let's take a closer look at that goal now.
จ่ายให้นิ่มๆ จาดอนโป้ง
Time for a fresh pair of legs here then. And we're back underway here.
โอเค มาฮะ
That's good link-up play. And we're into stoppage time now.
อือหือสวย ฮะ
Finds his teammate.
ฮาแลนด์
Nice work there.
คือมันก็อย่างนี้นะฮะ เกมดีบีคือมันจะ เอากราฟิกสวยเหมือนเปสเหมือนฟีฟ่า
Badiashile with the ball. Full time here. Some tantalising football on display
มันก็ ไม่ได้เพราะว่ามันนี่ฮะอืม
and a comfortable win for this team.
ก็ได้แค่นี้ก็โอเคแล้ว โอเคครับเมื่อเราจบเกมแล้วให้เรากดมาถึงหน้านี้นะ คุณจะเห็นโบนัสใช่ไหม เออ นั่นแหละ ถ้าคุณยิ่งยิงเยอะ คุณยิ่งได้โบนัสเยอะ อันนี้แต่ผมจะไม่ดูนะ เพราะว่าผมก็ อืม ไม่ดูดีกว่า เงิน อืม อันนี้คือ อันนี้กดไปเลยครับ โบนัสเขียวๆอ่ะ คือคุณมีหกสิบสามใช่ไหม หกสิบสามเหรียญใช่ไหม จบเกม ถ้าคุณดูคุณก็จะ อ่า ก็ได้อีกหกสิบสามเหรียญ ก็รวมเป็นร้อยยี่สิบกว่าๆนะฮะ ร้อยยี่สิบหกกว่าๆนะฮะ อืม ก็ประมาณนั้นนะฮะ เราเช็ค เอ่อ ตลาดนักเตะ โอ้โห พันหกเลยเหรอวะ ลดจากพันเจ็ด คุณว่าใครวะ ใครวะ เสียวได้วันวันแบบเนี่ยไอ้พวกนี้ดิเสียวได้แบบ เนี่ย <laughs> ไอ้พวกการ์ดฟ้าดิประเด็นไม่ใช่หรอก โอเคนะก็คลิปนี้โอ้น่าจะแดงเดือดด้วยแต่นักเตะผมโคตรเจ็บกะลานาวเลย โอเค คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้ดีกว่าฮะ วันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปด้วยครับ ก็วันนี้ไปแล้วฮะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ